รอบนี้ต้องโดนแกงแน่ๆเลยบอกเลยเจอแต่ทีมทีมนี้เป็นงานแน่เลย เอาฉันไปกดเกาะทำไมคะงง เสียงอะไรวะใครเป็นอะไรคะ เดี๋ยวเราทุบไปก่อน ตรงเนี้ยทำไมผีคนอื่นไล่ง่ายๆแต่เวลาเราไล่ยากยาก อันนี้ก็จะเป็น quest ไล่ล่าเหมือนเดิมนะห้าร้อยวินาทีเนี่ย มันต้องเล่นกี่เกมมาเนี่ยถึงจะได้ห้าร้อยวินาที ทุบของไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาเซตไปก่อนเดี๋ยวเราไปทำ quest ไล่เอาเราสู้เขาไม่ได้แน่เลย แต่ก็จะพยายามทำให้มัน โอเค เดี๋ยวฉันอาดูสิ อ้า อ้าอียูริอีดอกทอง นางหายไปไหนละ เซอร์หายกันหมดเลยอ่ะ เมื่อกี้เห็นใครแป๊บๆอยู่แถวนี้ วิ่งไวเกิน อีเจนมันมากับผัวนะคะ หาคนไม่เจอ อ้า เจ็บนะ อีนี่มันร้าย โอ้ยอีนายาม น่าจะโดนน่าจะแทงโดนสองคนนั้นเนี่ย เอ้าฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยอีบ้า เอ้า ติดอะไรคะ เจนเขายืนมองอะไรคะงง อีเจนวิ่งไวจังวะ อ้า ปกป้องเมียเหรออีติมอีดอก โอเค ปกป้องเมียเก่งเริ่มหัวร้อนแล้วนะ โอ้ยติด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  โอเคตาย โอ้ยไปสิอีห่า อีพวกนี้มันเป็นงานนะมันร้าย นางไม่ตายเหรอ อีเจนมันใช้อะไรวะทำไมมันไม่ตายอีเจนมันร้ายจัง อีเจนหาย นาเป้อยากตายใช่ไหม อยากตายใช่ไหมคะฉันรู้ว่าแกมีตันตู้ <laughs> อืม อาศัยศีลไปทำไมคะ นางปกป้องแล้วหนึ่ง อุ๊ยมีคนชักปลั๊กเหรอ ตายแล้วฉันลืมมองเลย มีคนชักปลั๊กอ่ะโทษทีนะพวกเซอร์ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้มองเลยอียูริมันชักปลั๊กตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เจนเธอจะวนแบบนี้ไม่ได้นะหนู บัตรลัดฉันขึ้นนะ มาชุบเลยค่ะ มาชุบเลย มาชุบเลยนะ ติมอยู่ไหนอะมาชุบ เดี๋ยวฉันให้พวกเขาไปชุบดีกว่าเพราะว่า มันมีคนออกอ่ะ เราต้องมีน้ำใจ ถ้าเข้ามาสี่เขาก็มีโอกาสชนะฉันได้แต่บังเอิญฉันเพิ่งเห็นว่ายูริออก พี่ดอกฉันขอโทษด้วยนะ ไปชุบกันเลย อ้าวไม่ไปชุบเจนล่ะ ทำไมไม่ไปชุบอ๋ออีเจมันเกิดเองได้เนาะทุกคนเนาะ อ้าวฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันมาดีนะเนี่ย แทนที่จะไปชุบเจนอีเจนชักปลั๊กเฉยเลยค่ะฮัลโหลงงมาก คือฉันตั้งใจจะให้เขาพวกเขาอ่ะช่วยกันอยู่แล้วอะแต่อีเจนมันไม่กดเกิดนะแล้วนางก็ปล่อยตุยไปเลย ไม่ไม่น่าไม่น่าจะชักปลั๊กอ่ะน่าจะปล่อยให้ตัวเองตายไม่กดเกิด